คันนี้นำเสนอมากๆนะครับ ออกใหม่ป้ายแดงล้านกว่าบาทวันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ MV Agusta Rivale แปดร้อย ปี สองพันสิบสี่จุดสิบหก นะครับ กับเลขไมล์ สามพันแปดร้อย กิโลเพื่อนๆมากับท่อ QD Power Gun นะครับ ฟังเสียงกันหน่อย โอ้โห เลขไมล์ สามพันแปดร้อย กิโลนะครับ โคตรสวยเพื่อนๆ ออกใหม่โคตรแพงนี่กระจกข้างพับได้มี character มากๆ สวยงาม ยางหน้าหลัง Metzeler นะครับสำหรับรถคันนี้ใหม่ๆ บนดูกันรอบคันครับ แรงเร็ว ขับสนุก สูง นี่ท่อออก สาม QD Power Gun นะครับ นี่กันดงกันดีดครบๆ มีท้ายสั้นมาให้ด้วย แล้วก็มี Quick Shift จากโรงงานมานะครับ นี่ พร้อมใช้งานจริงๆสำหรับคันนี้ปั๊มเบรก Brembo ดิสคู่อยู่ๆหนึบๆ แน่นอนเพื่อนๆ มา ฟังกันนะครับ คันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท